เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาวิ่งเล่นในเซิร์ฟนี้ซะหน่อยก็เซิร์ฟเลือดต้นเกมนะ เดี๋ยวมาฟาร์มต้นเกมครับ แต่ว่าตอนนี้ต้นเกมมันก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากก่อนหน้านี้เราลงมาแล้วก็ต้องไปหานี่ หาการ์ดเขียวแล้วก็หาฟิวแล้วก็ไปปั่นไฟไปเปิดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็แค่ไปทำแคมป์แล้วมันก็ มันจะมีปืนลูกซองมาเนี่ย แล้วก็จะได้มานะ นี่ เดี๋ยวไปหาทำแคมป์แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะได้ฟาร์มแบบไวๆนะ เดี๋ยวก็เอาแถวนี้เลยครับ แล้วก็จะได้ปืนลูกซองมา ถ้าเจอคนแล้วก็จะได้ยิงอะไรไง ฟาร์มต้นไม้แป๊บ บอกเลยว่าอย่างเกรียนเลยครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็จะมีปืนลูกซองติดตัวนะ โคตรสุดเลย นี่ แล้วก็แถวนี้มีเสียงไอ้นี่ด้วยครับ มีเสียงคนเบานะ และเราก็ต้องรีบทำละ แล้วก็ไปล่ากัน เดี๋ยวมาทำให้เสร็จครับ แล้วพอได้ปืนแล้วก็ไปล่านะ มันก็ง่ายๆครับ แล้วก็ทำตามมันเลย มันให้ทำอะไรเราก็ทำไป แล้วก็วางเตา แล้วก็ต้องเผาด้วยนะ แล้วก็เผาอะไรก็ได้ครับ นี่ผมจะเผาไม้ ฟึบ แล้วก็จะได้นี่มา เราจะได้ดินปืนแล้วก็ไปทำกระสุนลูกซองนะ พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็นี่ไง เราได้นี่มา เราได้ปืนลูกซองมาละ และมันก็ผูกมัดด้วยครับ มันก็จะติดตัวเรานะ บอกเลยว่าอย่างเกรียน มันก็มีนี่ด้วยครับ มีกระสุนให้ห้าสิบนัดนะ และมันก็ผูกมัดด้วยกระสุนเลยก็ลูกซองเนี่ย เราก็แค่ฆ่าตัวตายครับ ไปเกิดไหนแล้วก็มีปืน อย่างเกรียนเลย มีคนฟาร์มว่า และเราก็มีปืนลูกซองนะ เดี๋ยวขอเนียนก่อนครับ เฮ้ย อยู่นี่ เอาสิ เดี๋ยวลูกซองเราไปแล้วนะ แล้วก็เจ็บอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง แล้วก็ร่วงไป แล้วก็ตายไปซะ มีของอะไรไหม พกกึ่ง แล้วก็กระสุนฟ้าได้มาหนึ่งร้อยเลยเนี่ย โอ้โห แล้วอะไรก็อย่างเยอะ ไป เดี๋ยวรีบเข้าบ้านก่อนครับ ตอนนี้หน้าบ้านเองเนี่ย แล้วก็เก็บไป เดี๋ยวนี้มันก็จะมีนี่ด้วยครับ มีอะไหล่ผูกมัดอยู่สี่ร้อยกว่านะ อย่างเยอะเลยครับ ลงมาต้นเกมก็มีอะไหล่สี่ร้อยกว่าเลยเนี่ย โคตรเวอร์ อะไรก็ปล่อยให้ติดตัวงี้เลยนะ ไปะเดี๋ยวไปหาปืนต่อครับ วันนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟคนเงียบๆนะ ปกติมันต้องเยอะกว่านี้ครับ แบบว่าคนวิ่งฟาร์มอะไรอย่างงี้เนี่ย มันก็เงียบดี เฮ้ย ผมได้นี่มา เราได้ปืน เอส เอ็ม จี มาครับ ก็คือกลเบา สวย แล้วก็มีกระสุนอยู่ในตัวด้วยครับ อย่างนี้ผมก็ใช้กลเบาได้ละ แต่ว่าขอไปฟาร์มต่อนะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านครับ หลังข้างหน้ามีตัว มันนึกว่ามันจะเนียนครับ มันแอบอยู่หลังถังนี้เนี่ย แต่อยู่ไกลๆมันก็จะบักเห็นนะ นี่ ยังอยู่วะ นี่ครับ เดี๋ยวจะแกล้งวิ่งเข้าอะไรก็ไม่เข้า เฮ้ย นี่ไง อะไรก็ตายไป อะไรก็ตายไปซะ มีลูกโม่ อะไรก็มีแร่ เก็บมา ตอนนี้อะไหล่เราก็อย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวก็กลับไปไอ้นี่ได้นะ เราก็กลับไปเรียนปืนได้ แล้วก็ค่อยไปหาล่ากันครับ ไปแต่ว่าตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนวะ กระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย วิ่งกลับบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วห้องเขียวมีของปะ แล้วกล่องเขียวไม่มีว่ะ มีแค่กล่องทั่วไป แต่การ์ดฟ้ามีไหม ไม่ขึ้นครับไป เดี๋ยวมาเรียนปืนแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็ค่อยไปล่านะ อันนี้ปืนก็ยังไม่ได้เรียนเลยครับ แต่เราก็จะทำตกเลยก็จะจบเอา เรียนปืนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ในเซิร์ฟยังไม่เห็นคนใช้ปืนเลยครับเนี่ย เห็นมีแต่ลูกซองครับ เดี๋ยวนี้ลูกซองมันเยอะไง แต่ละคนก็มีลูกซองเลยก็ไล่ยิงกันเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาทำกลเบาเลยก็ใช้เลยนะ ตรงนี้มีสองเสียงเท้าว่ะ แล้วก็ลากแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงไปครับ ออกมาแล้วโอ้ย อันนี้ชุบเลยว่ะ โอ้ย อันนี้มีกลเบา สวย และ skin ไอ้นี่ เอฟเฟกต์ปืนอย่างจ้า ดูดิ มองตัวแทบไม่เห็นเลย ถ้าไม่ใส่ scope เนี่ย แล้วก็เรียบร้อย เอ้า แล้วกลเบาอยู่ไหน จะบอกว่าโดนเก็บไปแล้วนะ น่าจะโดนเก็บไปเลยครับ ไม่งั้นก็มันกดใส่ใน safe นะ และประตูเปิดอย่างนี้ แล้วก็วิ่งเข้าเลยครับ นี่ไง แล้วก็เรียบร้อยเสร็จโจร พังเตียงแป๊บหนึ่ง เราไม่ได้ปืนใช่ไหม ไม่ได้ปืนก็เอาบ้านเลยครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ต้องมาดูไอ้นี่ก่อนครับ ว่าในกล่องมันมีระเบิดถังปะ ไม่งั้นก็เป็นค้อนนะ แล้วก็จะได้ทุบมิว ได้กลเบามา แล้วก็ระเบิดถังหนึ่งลูก โอเค แล้วผมก็น่าจะรับได้อยู่นะ กดรับมา แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ระเบิดถังเราก็สองลูกเลยนะ ครับบิวมา สิบห้าวิ จังหวะนี้ก็ต้องรอครับ เดี๋ยวพอได้บิวแล้วก็ไปจ่อยนี่นะ แล้วก็พังบิวมัน แล้วก็จะได้วางพอดีครับ ไม่งั้นบิวแตกมันก็จะไปเชื่อมบิวอื่นเนี่ย ก็ต้องรอวาง ฟึบ แล้วก็ระวังเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ เราได้บ้านมา แล้วก็อุดไปซะ มีเสียงเท้ามา เอาไอ้นี่มาครับ เอาหิน แล้วก็อุดไป แค่นี้ แล้วก็ได้บ้านมาเลยครับเนี่ย ตอนนี้แชร์เพื่อนให้มาเก็บของนะ มันก็ยังมีของเหลืออยู่ในกล่องนี้ครับ มา เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเลยนะ ขอวิ่งกลับแป๊บหนึ่ง แต่ว่ามันก็มีตัวอยู่นอกบ้านครับเนี่ย เราก็ต้องออกไปยิงก่อนนะ เผื่อว่ามันมีปืนครับ แล้วก็จะยิงเรา เดี๋ยวมาออกทางเพดานเลย
Follow me.
เฮ้ย เปิดมาที่อยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย มันทุบเพดานไม้อยู่นะ มาเดี๋ยวเราก็กลับก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่น่าเหลือคนเลยครับแถวนี้เนี่ย
Follow me.
แต่พวกโต๊ะคราฟพวกนี้เราก็รื้อไปนะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาอยู่ต่อเนี่ย มันก็มีโต๊ะสองไง แล้วก็กลับบ้านละ
Nice.
เราก็ได้ของมา อันนี้มีตัวไอ้นี่ว่ะ มันขี่ม้าเลยก็ตามเรามานะ และอยู่บนม้าด้วย เดี๋ยวนี้มันก็มีไอ้นี่ครับ มันมีปืนลูกซองที่มันผูกมัดไง มันก็จะใช้ปืนลูกซองแล้วก็ขี่ม้ามาแล้วก็ ลงมาแล้วก็ยิงเรานะ ถ้ามันตายของก็ไม่ตกครับไอ้ลูกซองเนี่ย โคตรได้เปรียบเลย แต่ก็มา แล้วก็โฟกัสแต่ม้า เฮ้ย ไอตัวม้าก็มา นี่ไง น่าจะเจ็บแล้วนะ โอ้ยอันนี้ชุบว่า อยากได้กลเบาใช่ไหม ไม่ให้หรอกนะแล้วก็มีม้าด้วยเนี่ย แล้วก็ตายไป มีชุบด้วยครับ แล้วก็ร่วงไปอีกรอบโอ้ย อะไรเนี่ย บอกเลยครับว่าตัวขี่ม้ามันขี่นี่ มันใช้ลูกซองนะ เดี๋ยวมาหาเตียงก่อนครับ มีผ้าปะ นี่ ในตัวมีระเบิดถังซะด้วย เดี๋ยวจะแชร์เตียงให้เพื่อนก่อนนะ และตัวม้าก็มาอีกแล้ว อย่าไปกลัวครับเรามีหลายกระบอกมันโดดมาแค่นั้นแหละ ฟึบนี่ไงโดดมาแค่นั้นแหละ ถ้ามีกระบอกเดียวนี่ยากหน่อยนะ เราก็ต้องยิงม้าก่อนเลยก็ยิงคนขี่นะ ตอนนี้ก็แชร์แล้ว รีบมาเดี๋ยวจะมีตัวม้ามาอีกเนี่ย แต่นี่ว่าหลายตัวครับมันก็ที่ airport ไง อะไรเพื่อนเรามาละ โอเค
Follow me.
ของอยู่นี่ เมื่อกี้นี่ชุลมุนเลยนะ มีพวกนี้มาเลยก็สองตัวแล้วก็มีชุบด้วย สองชุบแล้วก็มีคนขี่ม้าอีก แล้วมันก็มาเสริมด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ล้มครับผมก็มีชุบอยู่เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย มาไปต่อ เมื่อกี้เราได้ระเบิดถังมาห้าลูกนะ เดี๋ยวก็ยังไม่รู้ครับว่าจะทำอะไรเนี่ยมีแค่ห้าลูก ถ้าได้มาสิบลูกแล้วก็นี่ได้ไงแล้วก็ไปเจาะได้นะ แต่ก็แค่ห้าลูกเองครับเราก็เก็บที่บ้านก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มีสโคปด้วยสโคปยังไม่ได้เรียน เฮ้ย บ้านนี้มีตัว สองเท้าด้วย เฮ้ย มาแล้ว หอแล้วไม่ตายด้วย เลือดอย่างเยอะ นี่ น่าจะเลือดเด้งครับ แต่ละตัวก็ยังถึกเลย แล้วก็ตายไปซะ โอเค มาแล้ว ลูกซองมา เห็นถือลูกซองนี่ยิงไว้ก่อนเลยครับเนี่ย ตอนนี้ลูกซองมันก็ติดตัวนะ เราเกิดมาก็แค่วิ่งออกมาครับ เราก็จะยิงได้เลยนะ มันก็เสริมอย่างไวเลยครับเนี่ย ดูดิ ออกมาอีกเลยครับ แต่ก็ถือลูกซองนะ เราก็ไปดีกว่าครับ เรายิงไปมันก็ไม่ได้ของนะ ลูกซองมันก็ผูกมัดอยู่ในตัวเนี่ย ไปละ เดี๋ยวไปดูแถวโซนบนต่อนะ ผมยังไม่ได้ไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีคนเปล่า ตรงนี้มันทำอะไรวะเนี่ย หลายตัวอยู่นะ ดูดิ มีสามเท้า แล้วก็มีคนขี่ม้าด้วย พวกนี้น่าจะไม่มีคนเบาครับ ไป จะลอยก็วิ่งไปเล่นด้วยนะ ดูดิ อย่างมัน ตอนนี้สองตัวนะ ลูกซอง นี่ ขี่ม้ามาเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับ มาละ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เป้าไม่ล็อก จบเลย อะไรก็ตาย น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวเลยนะตัวนี้เนี่ย เป้าไม่ล็อกเฉยเลย เดี๋ยวไปใหม่ครับ ข้างหน้ามีคนยิงนะ มีลูกซองลั่น เฮ้ย เสียงเท้าอยู่นี่ แล้วก็ตัวมาล่องหนด้วยเนี่ย เห็นแค่นิดเดียวดูดิ เห็นแค่มือเลยก็ไอ้นี่ เห็นหัวนะ อย่างเนียน มาแล้ว นี่บ้านอยู่นี่ครับ โอ้โห และของก็เยอะด้วยเนี่ย ได้อย่างเยอะ เฮ้ย หลังก็มี เอาว่ามีตั้งพื้นครับ จะเล่นกับเราไหม เราก็เล่นด้วยซะหน่อย เฮ้ย จะบอกว่าจะขังตัวเองนะ เฮ้ย เอ้า นึกว่าจะตั้งพื้นเล่นครับ เอาว่าโดดออกละ แล้วก็ตาย เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย มาจากไหนวะ ตกใจเลยครับ มีลูกซองมาหลังเนี่ย ไอ้ใช้ตัวที่ชุบวะ ไม่ได้ใจว่ะ ผมดูชื่อไม่ทัน แต่ก็มาอย่างเนียนอยู่ๆก็อยู่ข้างหลัง เก็บของแป๊บหนึ่งเลยก็พันยา มาแล้ว เดี๋ยวเราได้โดนลูกซองไล่แน่ครับ มันก็มีลูกซองติดตัวนะ คนมันก็เลยกล้าเล่นครับ ถึงตายก็ของไม่ตกไง ไหนก็มา มันกล้าเล่นเราก็กล้า เดี๋ยวเราวิ่งเข้าหาเลยครับ ถ้ามีตัวลูกซองออกมาเนี่ย สมนี้หมดยัง นี่มีเซตกระดูกเก็บมา แล้วดูดิ เราก็ต้องถอยก่อนครับ ไม่งั้นไม่ออกมา กลับก่อนนะ <laughs> นี่ไง ทำถอยนิดหน่อยก็ออกมาละ เดี๋ยววิ่งเข้าหาเลยครับ มาสิ คิดว่าจะดันได้คนเดียวสินะ แล้วก็เรียบร้อยครับ มา ผมว่าเราก็กลับดีกว่านะ ก็เหมือนเคยครับ เรายิงไปเราก็ไม่ได้ของเนี่ย มันก็ปืนติดตัว โอ้โห ตอนนี้มีสองสามเสียงเท้าเลย มีรอยเท้าอยู่ข้างหน้า แล้วก็เหมือนกับว่าจะมาทางนี้ด้วยครับ เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย แล้วก็มีบ้านอยู่บนนี้ด้วย ดูดิ อย่างนี้ก็สวยสิ โอ้โห อยู่ข้างหน้าเองครับ ใกล้ๆเลย มันก็น่าจะรู้ว่าเราอยู่นี่นะ แล้วก็ย่องไป เฮ้ย โอ้โห เอ็มนี่ขี่ม้าอีกแล้วสินะ โอ้ย ลงมาแล้วว่ะ โอ้โห แล้วมีไม้มาอีกตัว แล้วก็เรียบร้อยครับ อะไรวะเนี่ย แต่ละตัวขี่ม้า อะไรก็มีลูกซอง เฮ้ย โอ้โห ย่องไม่พ้น มันชบมา แต่ผมไม่ชบดีกว่าครับ ของมีแค่คนเบาเนี่ย สุดจัดเลย มา แล้วก็วาร์ปกลับบ้านอย่างไวแสง แล้วคนมันมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย หลายคนอยู่นะ ตอนนี้ผมตัวเปล่าครับ แล้วก็มาเหมือนคนอื่นบ้างเนี่ย มีตัวเปล่าเลยก็มีลูกซองติดตัวนะ ถึงตายไปมันก็จะอยู่ติดตัวเรา มาสิ โอ้ย โอ้โห ไม่ทัน นี่ไง แล้วก็เรียบร้อย เปิดประตูมาพอดี โอ้ย เอ้า โอ้โห มีตัวอยู่ข้างหลัง แล้วก็จบเลยครับ ผมอุตส่าห์ยังได้กดเบามาเนี่ย อุตส่าห์สุ่มตายมาแล้วก็เจอคน มา แต่ก็แค่นี้แล้วกันครับ เซิร์ฟนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะไปเล่นแถวไหนเลยครับ คนมันก็เริ่มน้อยด้วยนะ เซิร์ฟนี้คนไม่เยอะเลยครับเนี่ย ก็มีพอวิ่งเล่นอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากไง โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับ แล้วก็มาสั้นๆนะ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปละ